สวัสดีค่ะ คลิปนี้พวกเราจะพาไปทำความเข้าใจเอกสารสำคัญที่ใช้ในการค้าระหว่างประเทศ และกติกาการซื้อขายตาม Incoterms 2020 ค่ะ โดยในส่วนแรกเราจะพูดถึงเอกสารหลัก 6 ฉบับที่ต้องใช้ในกระบวนการนำเข้าและส่งออก และในส่วนที่ 2 เราจะอธิบาย Incoterms ทั้ง 11 ข้อ เพื่อให้เห็นภาพรวมของการค้าระหว่างประเทศอย่างครบถ้วนค่ะ เริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะ เรื่องเอกสารสำคัญในการค้าระหว่างประเทศ ในกระบวนการค้าทุกขั้นตอนตั้งแต่ผู้ส่งออกจนถึงผู้นำเข้ารับของ จะต้องมีเอกสารประกอบเสมอ ซึ่งวันนี้เราจะเล่าให้ฟังทั้งหมด 6 ใบ โดยเรียงลำดับตามจริงของการทำธุรกรรมค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การซื้อขายจริง ปกติผู้ขายจะออกเอกสารที่เรียกว่า Proforma Invoice หรือใบเสนอราคาเบื้องต้น ใบนี้ใช้เพื่อเสนอรายละเอียดสินค้า ราคาและเงื่อนไขต่างๆ ให้ผู้ซื้อพิจารณาก่อนตกลงซื้อขาย แต่ Proforma Invoice จะยังไม่ถือเป็นการเอกสารทางการค้า และไม่สามารถใช้กับศุลกากรได้ค่ะ เมื่อผู้ซื้อยืนยันการสั่งซื้อแล้ว ผู้ขายจึงจะออกใบ Commercial Invoice หรือใบกำกับราคาสินค้าอย่างเป็นทางการ เอกสารนี้ผู้ส่งออกเป็นคนออกให้ผู้ซื้อ ใช้ยืนยันในการซื้อขายสินค้าว่ามีอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ และต้องจ่ายเงินยังไง เช่นการโอนเงินหรือการเปิด LC ค่ะ เอกสารนี้สำคัญมาก เพราะผู้นำเข้าจะใช้ในการจ่ายเงิน และศุลกากรก็ใช้ข้อมูลจาก Commercial Invoice เพื่อคำนวณภาษีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทไทยขายเสื้อยืด 1,000 ตัว ราคา 10 เหรียญ รวมเป็น 10,000 เหรียญ ก็จะออก Commercial Invoice ส่งให้ผู้นำเข้าเกาหลีใต้ค่ะ ต่อมานะคะใบที่ 2 คือ Packing List หรือบัญชีบรรจุหีบห่อ ใบนี้ก็ออกโดยผู้ส่งออกเช่นกันค่ะ จุดประสงค์คือบอกรายละเอียดว่าของอยู่กล่องไหน มีกี่ชิ้น หนักเท่าไหร่ และกล่องมีขนาดเท่าไหร่ เพื่อให้ตรวจสอบง่ายขึ้นค่ะ ทั้งศุลกากรผู้ขนส่ง และผู้นำเข้าจะใช้เอกสารนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเสื้อยืด 1,000 ตัว แพ็คเป็น 100 กล่อง กล่องละ 10 ตัว น้ำหนักรวม 500 กิโลกรัมค่ะ
ต่อมาใบที่ 3 คือ Bill of Lading หรือเรียกสั้นๆว่าใบ BL ค่ะ ใบนี้ออกโดยสายเรือหรือว่าผู้ขนส่งหลังจากรับสินค้าเข้าเรือแล้ว ใบนี้ถือว่าเป็นสัญญาการขนส่ง และเป็นหลักฐานสำหรับรับสินค้า ผู้นำเข้าจะต้องใช้ใบ BL ตัวจริง เพื่อแสดงเวลารับสินค้า และธนาคารก็อาจจะใช้ตรวจสอบถ้ามีการชำระผ่านใบ LC ค่ะ ตัวอย่างเช่น กรณีเสื้อยืด 100 กล่อง สายเรือก็จะออกใบ BL และระบุชัดเจนว่าขนส่งจากท่าเรือแหลมฉบังไปยังท่าเรือปูซานค่ะ ต่อมาใบที่ 4 นะคะคือ Certificate of Origin หรือว่าใบ CO ค่ะ เอกสารนี้เป็นเอกสารยืนยันว่าสินค้าผลิตจากประเทศไหน โดยผู้ส่งออกจะต้องไปขอยื่นที่หอการค้าหรือว่าหน่วยงานของรัฐของประเทศตัวเองค่ะ ความสำคัญคือถ้าเรามีใบ CO ผู้นำเข้าจะขอลดหย่อนภาษีหรือว่าขอลดภาษีนำเข้าได้ ตัวอย่างเช่น เสื้อยืด Made in Thailand ที่มีใบ CO จะสามารถนำเข้าเกาหลีได้ โดยไม่ต้องเสียภาษีเลยค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ ก่อนที่สินค้าจะออกจากประเทศผู้ส่งออก ผู้ขายจำเป็นต้องทำใบขนส่งสินค้าขาออกค่ะ ใบนี้ผู้ส่งออกจะเป็นคนยื่นต่อศุลกากรในประเทศของตัวเอง เพื่อแสดงว่าสินค้าถูกส่งออกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีการบันทึกข้อมูลสินค้า รหัส HS Code มูลค่าและท่าเรือที่ใช้ส่งออก เอกสารนี้ช่วยให้ศุลกากรตรวจสอบและอนุมัติการส่งออกสินค้าได้ค่ะ เมื่อของไปถึงประเทศปลายทางแล้ว ต่อมาคือใบขนส่งสินค้าขาเข้า ใบนี้ผู้นำเข้าหรือ Shipping Agent จะเป็นคนทำแล้วยื่นต่อศุลกากรปลายทาง เพื่อบอกว่าสินค้ามีอะไรใช้รหัส HS code อะไร มูลค่าและเสียภาษีเท่าไหร่ ศุลกากรจะใช้ใบนี้ในการตรวจสอบและปล่อยสินค้าออกจากด่านค่ะ ตัวอย่าง บริษัทไทยส่งออกเสื้อยืด 1,000 ตัว ผู้ส่งออกยื่นใบขนขาออกกับศุลกากรไทย พอของถึงเกาหลีใต้ ผู้นำเข้าก็ยื่นใบขนขาเข้าใช้ HS code สำหรับเสื้อยืด และแนบ CO เพื่อใช้สิทธิภาษี 0%ค่ะ และเมื่อผ่านขั้นตอนศุลกากรเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือ Delivery Order หรือ DO ค่ะ ใบนี้ออกโดยสายเรือหรือเอเย่นต์ที่ท่าเรือปลายทาง หลังจากผู้นำเข้าชำระค่าระวางและผ่านพิธีศุลกากรแล้ว DO จะเป็นใบอนุญาตให้ผู้นำเข้าไปรับสินค้าจากท่าเรือหรือคลังสินค้าได้ค่ะ ตัวอย่างกรณีสายเรือ DO ให้ผู้นำเข้าเกาหลีใต้เพื่อรับเสื้อยืด 100 กล่องจากท่าเรือปูซานค่ะ สรุปคือการค้าระหว่างประเทศจำเป็นต้องมีเอกสารสำคัญทั้ง 6 ใบค่ะ เริ่มจากฝั่งผู้ส่งออกที่จะทำ Proforma Invoice และ Commercial Invoice รวมถึง Packing List และยังต้องยื่นใบขนส่งสินค้าขาออกต่อศุลกากร ต่อมาฝั่งสายเรือออก BL และต้องมี CO เพื่อใช้ในการลดหย่อนภาษีนำเข้า ส่วนฝั่งผู้นำเข้าก็จะทำใบสินค้าขาเข้าเพื่อผ่านพิธีศุลกากร และขั้นตอนสุดท้ายคือการใช้ DO เพื่อรับสินค้าค่ะ หากขาดเอกสารใดเอกสารหนึ่งกระบวนการนำเข้าส่งออกก็อาจจะไม่สามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่น ดังนั้นเอกสารทั้ง 6 ใบจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ
ต่อมาจะมานำเสนอเรื่อง Incoterms 2020 หรือที่เรียกกันว่าข้อกำหนดสากลในการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ที่กำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายในกระบวนการขนส่งสินค้า เรามาดูกันว่า Incoterms ทั้ง 11 ข้อ แต่ละข้อแตกต่างกันอย่างไร ใครรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายภาษีหรือความเสี่ยงในแต่ละขั้นตอน 1. EXW Ex Work ผู้ขายส่งมอบสินค้าเมื่อจัดเตรียมสินค้าไว้ที่สถานที่ของตนเอง ขอบเขต ผู้ขายเพียงแค่เตรียมสินค้าผู้ซื้อเป็นผู้รับผิดชอบการขนส่งทั้งหมด ความเสี่ยง โอนให้ผู้ซื้อทันทีเมื่อรับสินค้า ความรับผิดชอบ ผู้ซื้อจัดการทั้งหมด ความสำคัญ ใช้เมื่อต้องการให้ผู้ซื้อควบคุมการขนส่งเอง สินค้าที่เหมาะสมคือเครื่องจักรอุปกรณ์ขนาดใหญ่ 2. FCA Free Carrier ผู้ขายส่งมอบให้ผู้ขนส่งที่ผู้ซื้อกำหนด ณ จุดตกลง ขอบเขต ผู้ขายดำเนินการส่งออกให้เสร็จสิ้น ความเสี่ยง โอนเมื่อมอบสินค้าให้ผู้ขนส่ง ความรับผิดชอบ ผู้ขายส่งออก ผู้ซื้อขนส่งต่อ ความสำคัญ ใช้ได้กับการขนส่งทุกรูปแบบ สินค้าที่เหมาะสม สินค้าทั่วไป เช่น อิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนอุตสาหกรรม
3. FAS หรือ Free Alongside Ship หมายถึงผู้ขายส่งมอบเมื่อวางสินค้าข้างลำเรือที่ท่าเรือแล้ว ขอบเขตผู้ขายทำพิธีส่งออกและจัดหาสินค้ามาเพื่อขึ้นท่าเรือ ความเสี่ยงคือโอนเมื่อสินค้าอยู่ข้างลำเรือ ผู้รับผิดชอบผู้ซื้อจะรับผิดชอบการขนสินค้าขึ้นเรือและค่าระหว่างทางทั้งหมด ความสำคัญเหมาะสำหรับสินค้าที่ออกทางเรือ สินค้าที่เหมาะสมจะเป็นสินค้าที่มีจำนวนเยอะเช่นแร่และถ่านหิน 4. FOB หรือ Free on Board หมายถึงผู้ขายส่งมอบเมื่อสินค้าบรรทุกขึ้นเรือเรียบร้อยแล้ว ขอบเขต ผู้ขายรับผิดชอบจนถึงขั้นตอนการโหลดสินค้า ความเสี่ยงจะโอนเมื่อสินค้าขึ้นเรือเสร็จ ผู้รับผิดชอบ ผู้ขายจะรับผิดชอบจนถึงสินค้าขึ้นเรือ ส่วนผู้ซื้อจะรับผิดชอบต่อจากนั้นทั้งหมด ความสำคัญมักใช้ในการค้าระหว่างประเทศทางทะเล สินค้าที่เหมาะสมจะเป็นสินค้าที่มีขนาดใหญ่เช่นเครื่องจักร
5 CFR Cost and Freight ราคาสินค้าและค่าระวาง ความหมาย ผู้ขายชำระค่าขนส่งทางเรือถึงท่าเรือปลายทาง ขอบเขต ผู้ขายทำสัญญาขนส่งและจ่ายค่าระวาง ความเสี่ยง โอนเมื่อสินค้าขึ้นเรือ ความรับผิดชอบ ผู้ขายจ่ายค่าระวาง ผู้ซื้อเสี่ยงหลังจากขึ้นเรือ ความสำคัญ ลดภาระผู้ซื้อ เรื่องค่าระวาง สินค้าที่เหมาะสม สินค้าเทกอง และสินค้าที่ไม่ต้องการควบคุมการขนส่งมาก 6 CIF Cost Insurance and Freight ราคาสินค้า ประกันและค่าระวาง ความหมายเหมือน CFR แต่ผู้ขายต้องซื้อประกันด้วย ขอบเขต ผู้ขายจัดการค่าระวางและประกัน ความเสี่ยง โอนเมื่อสินค้าขึ้นเรือ ความรับผิดชอบ ผู้ขายรับผิดชอบค่าระวางบวกประกัน ความสำคัญ ผู้ซื้อมั่นใจว่าสินค้ามีประกันระหว่างทาง สินค้าที่เหมาะสม สินค้าที่มีความเสี่ยงสูง เช่น อาหารทะเลและเครื่องจักร
7 CPT Carriage Pass Through ผู้ขายจ่ายค่าขนส่งจนถึงปลายทางที่ตกลง ความหมาย ผู้ขายจ่ายค่าขนส่งถึงจุดหมายที่ตกลง ขอบเขตใช้ได้กับการขนส่งหลายรูปแบบ ความเสี่ยง โอนเมื่อส่งมอบให้ผู้ขนส่งรายแรก ความรับผิดชอบ ผู้ขายจ่ายค่าขนส่ง ผู้ซื้อรับความเสี่ยง ความสำคัญ เหมาะกับการค้าระหว่างประเทศที่ต้องการให้ผู้ขายช่วยจัดการขนส่ง สินค้าที่เหมาะสม สินค้าในตู้คอนเทนเนอร์ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก ของใช้ทั่วไป 8 CIP Carriage and Insurance Pass Through ผู้ขายจ่ายค่าขนส่งและประกันภัย ความหมาย เหมือน CPT แต่เพิ่มการทำประกันภัย ขอบเขต ผู้ขายจัดหาประกันตามมาตรฐานสูงสุด ความเสี่ยง โอนเมื่อมอบให้ผู้ขนส่งรายแรก ความรับผิดชอบ ผู้ขายจ่ายค่าขนส่งบวกค่าประกันภัย ความสำคัญ เพิ่มความคุ้มครองและลดความเสี่ยงให้กับผู้ซื้อ สินค้าที่เหมาะสม สินค้าที่มีมูลค่าสูง เช่น เครื่องมือแพทย์ อิเล็กทรอนิกส์
9 DPU Delivery at Place Unload ส่งมอบที่ปลายทางและขนถ่ายลง ความหมาย ผู้ขายส่งถึงจุดหมายและต้องขนถ่ายสินค้าลงด้วย ขอบเขต ผู้ขายทำหน้าที่จนถึงขั้นขนถ่าย ความเสี่ยง โอนเมื่อขนถ่ายสินค้าลงที่ปลายทาง ความรับผิดชอบผู้ขายมากที่สุดในข้อ DPU ความสำคัญเหมาะกับผู้ซื้อที่ไม่มีเครื่องมือขนถ่าย สินค้าเหมาะสมเครื่องจักรหนัก สินค้าขนาดใหญ่ 10 DAP Delivery at Place ส่งมอบที่สถานที่ปลายทาง ความหมายผู้ขายส่งสินค้าถึงสถานที่ที่ตกลงในประเทศผู้ซื้อ ขอบเขตผู้ขายจัดการค่าขนส่งถึงปลายทาง ความเสี่ยง โอนเมื่อส่งถึงสถานที่ปลายทาง ความรับผิดชอบ ผู้ขายขนส่ง ผู้ซื้อดำเนินพิธีการนำเข้า ความสำคัญ ผู้ซื้อไม่ต้องจัดหาการขนส่งเอง สินค้าเหมาะสม สินค้าที่ต้องส่งถึงโกดังผู้ซื้อ
11 DDP Delivered Duty Paid ส่งถึงที่ปลายทางรวมภาษีศุลกากร ความหมายคือผู้ขายรับผิดชอบทุกอย่างรวมภาษีและศุลกากรนำเข้า ขอบเขตคือผู้ขายจัดการจนเสร็จสิ้นกระบวนการนำเข้า ความเสี่ยงคือผู้ขายรับผิดชอบจนถึงมือผู้ซื้อ ความรับผิดชอบคือผู้ขายมากที่สุดในทุก Incoterm ความสำคัญคือผู้ซื้อสะดวกที่สุดไม่ต้องทำอะไร สินค้าเหมาะสมคือสินค้าบริโภคทั่วไปและสินค้าที่ต้องการถึงมือทันที สรุปนะคะ Incoterm 11 ข้อมีประโยชน์ต่อระบบขนส่งตรงที่ช่วยกำหนดหน้าที่ ความรับผิดชอบ และความเสี่ยงระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายอย่างชัดเจน ทำให้การขนส่งมีมาตรฐาน ลดปัญหาข้อโต้แย้ง เลือกเงื่อนไขให้เหมาะสมกับสินค้าและวิธีขนส่งได้ง่ายขึ้น คำนวณต้นทุนแม่นยำ และทำให้การค้าระหว่างประเทศโปร่งใสและราบรื่นมากขึ้น